แชมป์ขายมีดสวัสดีครับ วันนี้ผมแชมป์ขายมีดนะครับมาตอบคำถามพี่ๆหลายๆท่านนะครับพี่ๆหลายท่านนะครับก็ติดตามผมร้านแชมป์ขายมีดร้านน้องแชมป์มานานนะครับก็มีพี่ๆบางท่านนะครับถามว่าเอ๊ะคุณแชมป์ครับคุณแชมป์รับสั่งทำมีดไหมครับมีแบบมีดมาผมอยากสั่งคุณแชมป์ทำอยากให้คุณแชมป์สั่งทำเป็นแบรนด์ของร้านคุณแชมป์เลยได้ไหมครับตอนนี้นะครับก็ต้องมาขออนุญาตตอบพี่ๆนะครับว่าตอนนี้แชมป์ขายมีดรับสั่งมีดตามผลิตลูกค้าแล้วนะครับตามที่พี่ลูกค้าสั่ง custom มาได้เลยนะครับว่าจะเป็นรูปแบบยังไงทรงแบบไหนนะครับสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะครับงานก็จะเป็นลักษณะของงานมีดช่างไทยนะครับก็ผลิตโดยผมและทีมงานผมเองเนี่ยแหละครับก็แบบก็มีผลิตออกมาบ้างแล้วนะครับแต่ก็อาจจะเป็นแบบที่พื้นฐานทั่วไปนะครับยังไม่ได้ custom ตามใจพี่ลูกค้าเท่าไหร่นะครับหากพี่ลูกค้าท่านไหนนะครับมีแบบมีดในใจอยากได้ทรงแบบไหนฝักแบบไหนไม้อย่างไรอะไรต่างๆนะครับสามารถทักมาพูดคุยสอบถามกับผมได้เลยนะครับราคาการสั่งผลิตมีดนะครับในของแบรนด์ร้านผมนะครับต้องบอกว่าไม่แพงนะครับก็จะขึ้นอยู่กับวัสดุเหล็กนะครับซึ่งผมอาจจะมีบางชนิดบางชนิดไม่มีผมก็จะเรียนให้พี่ลูกค้าตามตรงนะครับบางชนิดมีบางชนิดไม่มีนะครับลักษณะความยาวขนาดฝักเป็นแบบไหนครับฝักไม้ซองหนังซองไข่เด็กอะไรต่างๆนี้นะครับเราก็มาคิดกันนะครับก็ยังไงเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้พี่ลูกค้าอย่างละเอียดอยู่แล้วนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต่อรองลดได้นะครับผมบอกเลยครับซื้อขายกับผมนะครับน้องแชมป์ขายมีดเนี่ยนะครับตรงไปตรงมานะครับพี่ลูกค้ารู้สึกว่าอาจจะสูงไปนิดนึงลดได้ไหมก็คุยกันครับถ้าผมอยู่ในราคาที่แบบโอเคครับลดให้ได้เท่านี้ไหวเท่านี้ผมก็จะแจ้งพี่ลูกค้าไปนะครับรับผลิตไม่มีขั้นต่ำนะครับ1เล่มก็ผลิตนะครับหรือหากพี่ๆท่านใดนะครับอยากผลิตเป็นมีดชุดมีดที่ระลึกนะครับจำนวนกี่เล่มกี่เล่มก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้นะครับก็จะแจ้งรายละเอียดให้นะครับว่าต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับโดยปกติทั่วไปนะครับถ้าสั่ง1เล่มนะครับและเป็นมีดแบบทั่วไปไม่ได้ custom อะไรเยอะนะครับไม่เกิน3สัปดาห์ก็เสร็จนะครับสามารถส่งให้พี่ลูกค้าได้ทันทีเลยนะครับพี่ๆนะครับก็สามารถสั่งมาได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดเดินป่ามีดการเกษตรมีดใช้งานนะครับหรือพี่ๆบางท่านนะครับอยากได้มีดที่แบบราคาไม่ต้องสูงมากแต่เน้นใช้งานคุ้มค่าแข็งแรงคงทนนะครับก็นะครับสามารถสั่งได้นะครับมีทั้งราคาที่ระดับกลางๆ custom สูงราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับแล้วแต่สเปคที่พี่ๆ custom มานะครับจะสั่งแต่ตัวมีดอย่างเดียวนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับก็ทำให้ราคาลดถูกลงไปนะครับมีดก็สามารถสั่งทำได้นะครับดาบก็สั่งทำได้นะครับดาบก็อย่างที่ขึ้นรูปให้นะครับก็สามารถสั่งทำได้เช่นกันนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถพูดคุยสอบถามนะครับส่งแบบมาให้ผมได้เลยนะครับสามารถวาดแบบไปให้ผมออกแบบมีดให้นะครับอยากไปใช้ในงานงานนี้นะครับไม่มีขั้นต่ำนะครับสามารถสั่งได้ครับเล่มเดียวก็รับผลิตนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปออกมานะครับสำหรับงานสั่งทำพิเศษนะครับก็จะมีรูปแบบที่จะขึ้นให้ดังนี้นะครับสำหรับงานที่เคยสั่งผลิตพิเศษมานะครับมีพี่ๆบางท่านนะครับสั่ง custom มานะครับพี่ๆบางท่านก็ให้ผมออกแบบให้ก็จะเป็นลักษณะตามงานที่ขึ้นอยู่ให้ชมกันนี่นะครับสำหรับงานสั่งทำในร้านผมนะครับจ่ายครบจบทีเดียวแล้วผมดูแลรับประกันตลอดชีพนะครับพี่ๆสั่งแล้วนำไปใช้งานเกิดแตกหักบิ่นหักเสียหายนะครับส่งกลับมาที่ผมนะครับผมซ่อมบำรุงให้ ฟรีเหมือนเดิมนะครับไม่มีปัญหาส่งซ่อมบำรุงเสร็จผมก็ส่งกลับให้พี่ๆฟรีไม่มีเรียกค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังรอนะครับอยากสั่งมีดกับร้านแชมป์ขายมีดสั่งมีดกับน้องแชมป์นะครับอยากส่งแบบส่งมาให้ custom หรือให้น้องแชมป์นะครับออกแบบให้นะครับก็ยินดีนะครับสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้เลยครับสามารถแอดไลน์มาตามไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับอยากให้พี่ๆแอดไลน์มานะครับแล้วก็ส่งรูปส่งข้อความมาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าจะได้เห็นแบบรูปเข้าใจตรงกันนะครับถ้าให้ผมออกแบบให้ก็จะได้ถามว่าโอเคแบบนี้ถูกใจพี่ๆไหมหรือหากพี่ๆท่านใดมีแบบอยู่แล้วนะครับอยากสั่ง custom สามารถจากสั่ง custom ให้น้องแชมป์จัดทำนะครับก็สามารถทำได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามอุดหนุนรับชมผมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับที่หายไปนานนะครับและไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับตอนนี้กลับมาลงคลิปลุยโปรเจกต์กันยาวๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ